อุ้ยน่ารัก อันนี้น้ำเพชรปั้นแน่ๆเลยอันจิ๋วๆเนี่ย
ใช่
แต่ถ้าเกิดอันไหนอันใหญ่ๆก็คือพี่เจล
คนปั้นคนปั้นวงกลมอ่ะ
<laughs> นี่ไงนี่ไง <laughs> ของพี่เจลนะคะ
อันนี้ พี่เอปั้นวงกลมเนี่ยพี่เจก็บอกยายไป
สวัสดีค่ะพี่เจลค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำเพชรค่ะ
วันนี้เราจะทำอะไรคะน้ำเพชร
บัวลอยดอกเดซี่ค่ะ
ใช่ค่ะ เนื่องจากนะคะพี่เจลอะเลื่อนดูใน TikTok
ใช่แล้ว
แล้วพี่เจลก็เห็นเมนูนี้ค่ะบัวลอยดอกเดซี่มันน่ากินมากเลยค่ะพี่เจลก็เลยชวนน้องน้ำเพชรมาทำพี่เจลนะคะก็จะทำเป็นไส้ฟักทองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว น้องเพชรนะคะจะทำเป็นตัวสีขาว
ใช่ค่ะของเรามีสองสีนะคะก็คือสีเหลืองแล้วก็สีขาวแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะน้ำเพชร
ใช่แล้วค่ะ
พี่เจนะคะก็จะเริ่มมาขยำฟักทองกับแป้งผสมกันนะคะนี่นะคะก็จะหมดเลยพี่เจล้างมือแล้วนะ
เราจะใช้ฟักทองนึ่งในการทำแป้งสีเหลือง ใส่ลงไปคลุกให้เข้ากันใส่น้ำนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะนะ เดี๋ยวมันจะแฉะ ต่อมาแป้งสีขาวง่ายๆเลย ไม่ต้องผสมอะไรแค่ผสมเพียงน้ำเปล่า นวดต่อไปเรื่อยๆ จนแป้งไม่มีติดมือ แล้วสามารถปั้นเป็นก้อนได้ แค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
Later.
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเริ่มปั้นกันเลยนะคะนี่ของพี่เจเป็นอย่างนี้แล้ว
เป็นแบบนี้
เราจะมาเริ่มปั้นกันเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะถ้าเกิดเราปั้นเสร็จเราก็ต้องมาคลุกๆแล้วก็ไว้นี้
เราก็ต้องแปะมือก่อนนะคะไม่ให้มันติดมือเอาถูมาล้างมือนะโอ้
ต้องระวังด้วยนะคะขั้นตอนนี้
ขั้นตอนนี้ให้ปั้นเป็นลูกกลมๆ เหมือนเม็ดบัวลอยทั่วไปก่อน เมื่อปั้นเสร็จแล้วจึงนำเม็ดบัวลอยทั้งสองสีมาประกอบกันให้เป็นดอกไม้ จะเอาดอกไม้สีขาว เกสรสีเหลือง หรือว่าจะเอาดอกสีเหลือง เกสรสีขาวก็ได้นะ กดให้แน่นแต่อย่าแรงจนเกินไป เดี๋ยวแป้งจะบูดไม่เป็นดอกไม้ไม่รู้ด้วยนะ
ตอนนี้นะคะเราก็นะคะก็ได้ทำ
ปั้นดอกเดซี่เสร็จแล้วนะคะนี่
ใช่แล้วค่ะ
หลากหลายสีมากเลยนะคะนี่เราปั้นเพิ่มด้วยค่ะพอดีว่าสีเหลืองมันเหลือเยอะมาก
เราก็เลยผสมสีสีม่วง สีชมพู
สีชมพูแล้วก็สีฟ้านี่นะคะเราก็ต้มน้ำนะคะให้มันเดือดแล้วเราก็เอาดอกเดซี่นะคะไปใส่ถ้าเกิดมันลอยแปลว่ามันสุกแล้วนะคะแล้วเราก็จะมันน็อกน้ำเย็นให้มันอร่อยขึ้น
นำแป้งไปต้มในน้ำร้อน ต้องให้น้ำร้อนจัดๆก่อนนะ ถึงจะใส่แป้งลงไปต้มได้ จากนั้นก็รอ รอจนกว่าแป้งจะลอยขึ้นมา เมื่อแป้งลอยขึ้นมาแสดงว่าแป้งสุกแล้ว ให้ตักขึ้นมาน็อกไว้ในน้ำเย็น และทำขั้นตอนต่อไป
นี่ทุกคนดูสิ ดอกเลซี่ น่ากินมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะถ้าเกิดเราลวกอันนี้เสร็จหมดแล้วนะคะต่อไปเราก็จะไปทำอะไรคะเม็ด
ไปกิน
น้ำกะทิก่อน
ไอ้น้ำกะทิเราไม่ใส่เอาโอ้โหที่แบบนี้
งั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวไปลวกก่อนนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนน้ำกะทิให้ดูกันนะ
ใช่ค่ะ
Two thousand years later.
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะทำใช่ค่ะเราก็ไปใส่กับบัวลอยนะคะถ้าเกิดกินกับบัวลอยเฉยๆเราก็จะไม่อร่อย
น้ำกะทิ
เปิดแก๊สแล้วเทกะทิลงไปในหม้อ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปหนึ่งช้อน คนให้แป้งละลาย จากนั้นใส่น้ำตาลลงไป คนให้ละลาย จากนั้นใส่น้ำเปล่า ต่อด้วยใบเตย เพื่อให้น้ำกะทิของเรามีกลิ่นหอมและน่ารับประทานยิ่งขึ้น ใส่เกลือลงไป ใส่ไปแค่นิดเดียวพอนะ ถ้าเกิดใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็มแล้วจะกินไม่ได้
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาตักบัวลอยแล้วก็ตักน้ำกะทิลงกันเลยค่ะแล้วเราก็จะมาชิม
ใช่ค่ะนี่น้ำเพชรกำลังจะตักนะทุกคนดูดู
ใช่ค่ะเดี๋ยวพี่เจจะเป็นคนตักกะทิ
โอ้ยดูดิมันน่ากินมากเลย
อุ้ย ตัวจิ๋วมาแล้ว
มาค่ะเราจะตักใส่นะอุ้ยน่ารักอันนี้น้ำเพชรปั้นแน่ๆเลยอันจิ๋วๆเนี่ย
ใช่
แต่ถ้าเกิดอันไหนอันใหญ่ๆก็คือพี่เจล
คนปั้นคนปั้นวงกลมอ่ะ
นี่อุ้ยสวยเราจะรู้ได้เลยนะคะว่าอันไหนเป็นล็อตแรกและอันไหนเป็นล็อตสุดท้ายถ้าเกิดล็อตแรกมันจะเป็นเล็กๆสวยๆ
แล้วสุดท้าย แล้วสุดท้ายประมาณนี้ค่ะ
มาแล้วค่ะรถสุดท้ายโดน
รีบ โอ้โห พอดีว่ารีบนิดหน่อยค่ะเราทำตั้งแต่เที่ยงนะคะทุกคนตอนนี้ประมาณเกือบสามโมงแล้ว
นี่ทุกคนน้องเพชร
ใช่นี่ไงนี่ไง <laughs> ของพี่เจลนะคะ
อันนี้ พี่เอปั้นวงกลมเนี่ยพี่เจก็บอกยายไป
อันนี้เป็นกิจกรรมยามว่างได้เลยนะทุกคน
ใช่ถ้าเกิดแบบทุกคนไม่มีอะไรทำ
ทำเพลิน
อุ้ยทุกคน
ช่วงโควิดแบบนี้ต้อง จัดแล้วแหละ
ใช่ทุกคนน้องเพชรว่าเราต้องมาตักน้ำกะทิแล้ว
ๆมาเร็วมาเร็วพี่เจลตักเลย
ค่ะ
อุ้ยดูสิน่ากินมากอ่ะ โอ้โหมีกระบวยที่ใหญ่กว่านี้ไหมเนี่ยเอ้ย
พอค่ะ
น้ำกะทิเราอร่อย
ประหยัดประหยัดค่ะเดี๋ยวหมด มันอร่อยค่ะ
มาอุ้ยน่ารับประทานและนี่นะคะคือบัวลอยดอกเดซี่ของเรา
ตบมือ
บัวลอยจะพูดสัญญาไปได้โดนเลยกัน
แกมาค่ะลองชิมกันดีกว่า
อันนี้คือดอก
บริส
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะไหลออกปะ
เราไปดู เพชรจะลองชิมแล้วนะทุกคน
อุ้ยมันอร่อยอ่ะพี่เจียวอยากกินพี่เจียวอยากกินพี่เจียวอยากกิน
เอาบอกจริงๆนะนุ่มมาก
จริงเหรอ
อร่อยมากๆทุกคน
สำเร็จ
ทุกคนต้องกินกับน้ำเยอะๆถึงจะอร่อย
จริงเหรอไหนพี่เจลองดิ
เดี๋ยวจะเอาร้อนไปเลย
ชื่นใจ นี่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 ไหนไหนพี่เจลพี่เจลโอ้พี่เจล
นี่นะคะคือ อันนี้คือดอกเดซี่ธรรมดานะคะถ้าเกิดอยู่ในนั้นคือดอกเดซี่
เพราะมันใหญ่มากเลยนะคะทุกคน พี่เจล
แต่มันนุ่มมากเลยนะ
เชียวพี่เจล
พี่จะกินแล้วนะ
เอาเลยเอาเลย
อยากกินปะ
ลีลามากเลยอ่ะ งับ อือหือ
อืม
เป็นไงพี่เจล
อร่อยมากเลยอ่ะน้ำกะทิก็อร่อยนี่ก็อร่อยแป้งสุกด้วย
จะบอกนะเบสเป็นคนต้มแป้งทั้งหมดเลยนะคะทุกคน
ค่ะ
น้องๆสามารถไปทำตามได้ง่ายๆเลยนะคะ
ค่ะจะต้องระมัดระวังแบบแก๊สอันนี้
ใช่เวลาลวกก็ให้ผู้ปกครองนะคะต้องคอยดูแล
ใช่แต่ต้องทำหลายคนเลยน้องเพชรบอกให้
อันนี้นะคะกินได้ทั้งครอบครัวค่ะไม่หมดด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วถ้าเกิดน้องๆนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ค่ะบ๊ายบายขอตัวลาไปกินนี้ก่อนนะคะโอ้โหกว่าจะกินหมดก็นี่ โอ้ยค่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย
ขนมสไตล์ไทย
อีหยังกันเนี่ย